สวัสดีทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาแต่งหน้ากันในลุคของ พริตตี้ พริตตี้ ใช่แล้ว คือสำหรับคลิปนี้ก็จะพิเศษนิดนึงคือเราเป็นคลิปที่ collaboration กับเพื่อนอีกสองคนนั่นก็คือนัตตี้นัตตี้ ที แอล บี แล้วก็จ้าโอแห่งช่องอจอทีวีซึ่งสองคนนั้นเนี่ยเขาแต่งยังไงไม่รู้ แต่สำหรับเราพริตตี้ในแบบของเราเป็นแบบนี้ ซึ่งวิธีการแต่งหน้าอย่างไรนั้นดูกันเลย อันนี้ก็คือสภาพก่อนที่เราจะแต่งหน้ากันซึ่งโอเคเรามาเริ่มขั้นตอนการแต่งหน้าเลยก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาแต่งหน้าลุคพริตตี้นั้นเราต้องใส่คอนแทคเลนส์กันก่อนเนาะคือปกติเนี่ยเขาจะคอนแทคเลนส์แบบว่าเอาเป็น big eye แบบ big eye อ่ะ big eye แบบ big eye เลยเออซึ่งตาเราเล็กไงเราก็เลยใส่ big eye ใหญ่ๆมากไม่ได้ ก็ใส่แค่เปลี่ยนสีตาเท่านั้นพอเนาะเดี๋ยวไปใส่กันแป๊บหนึ่ง ริงมามาแล้ว ไปใส่คอนแทคเลนส์มาแล้วอันนี้ก็เป็นสีน้ำตาลเฉยๆเป็นคอนแทคของชีโทนบราวน์อืมก็ใส่มาแล้วก็จะประมาณนี้ โอเค ต่อไปเลยเราก็จะติดสติกเกอร์ธรรมดาสองชั้นก่อนเพื่อ ก่อนเริ่มทุกสิ่งอย่างนะ <laughs> ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ skin ส่วนของผิวซึ่งการแต่งหน้าพริตตี้เนี่ยคือผิวต้องแน่นต้องขาวทุกสิ่งอย่างต้องขาวไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าหรือผิวตัวโอเคป่ะซึ่งเราก็ไม่ได้ขาวมากเราก็กลางๆนะแต่ว่าวันนี้เราก็จะใช้รองพื้นที่ขาวกว่าผิว นิดนึงที่เป็นตัวนี้เลฟลอนฝาดำสี Sand Beige ตัวนี้จะขาวกว่าผิวเรา สักสองสองเบอร์เพราะปกติเนี่ยเราจะใช้เป็นเบอร์เบอร์เบอร์ห้านี่จะเป็นเบอร์สาม เป็นการทารองพื้นอย่างบ้าคลั่งเพราะว่าต้องแน่นและเป๊ะ มากๆ คือตอนแรกอะกะว่าจะทา base ก่อน base ม่วงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อปรับสีผิวไงแต่ว่าได้ทดลองทาไปแล้วก่อนที่จะมาทำคลิปเนี่ยแล้วแต่งหน้าใช่ปะแล้วพอเวลาเราถ่ายรูปอะหน้ามันลอยมาก คือบริเวณไหนที่เราทา base ม่วงแล้วถ่ายรูปด้วยแฟลชมันจะลอยมากแล้วมันจะขาวแล้วมันจะแบบเฮ้ย มันปลอมว่ะแล้วก็เลยไม่ทาเบสม่วงแล้วกัน ก็เลยทารองพื้นที่ขาวกว่าผิวนิดนึงเนาะ โอเค รองพื้นเสร็จแล้วต่อมาเราก็จะคอนซีลเลอร์กันนิดนึงก็จะเป็น อันนี้ของ Maybelline เบอร์อะไรนะเบอร์สองเบอร์สอง เราก็จะทาไปตรงบริเวณใต้ตาคือใต้ตาต้องแน่นต้องแบบว่า โอเค ก็ทาเยอะนิดนึง อ่ะเสร็จแล้วต่อมาแป้งโหรู้สึกหน้าหนามากทำไมใช้เป็นตัวนี้ แม็ก Mineralize Skin Finish อ่าอันนี้จะเป็นสี Light Plus ปกติจะใช้สี Medium Plus แต่ว่าก็จะขาวกว่าหน้านิดนึงอืมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาเขาต้องใช้กับแปรงใช่ป่ะแต่เราจะขอใช้กับพับเพื่อความแน่น โอเคเรียบร้อยแล้วต่อมาเราจะมาจัดในส่วนของคิ้วกันเลยดีกว่าคิ้วเราจะใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วของ เค เอ็ม เอ เป็นสีน้ำตาลแบบว่าน้ำตาลอ่อนๆน้ำตาลทองๆนิดนึง
You, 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 you.
เดี๋ยวขอเก็บรูปคิ้วนิดนึงจะใช้เป็นแปรงคอนซีลเลอร์ แปรงแบบนี้เออเล็กๆแล้วเราก็จะ ขอบบริเวณขอบคิ้วอ่ะให้แบบว่าขอบมันดูได้รูปหน่อยหนึ่ง ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายของคิ้วก็จะเป็นตัวนี้เป็นมาสคาร่าปัดขนคิ้วของ ฟาซิโอ อันนี้เป็นสี เอ่อ Golden Brown Golden Brown เสร็จแล้วแต่งตากันดีกว่าซึ่งแต่งตาที่เราเห็นเขาแต่งกันนะคือเขาจะไม่เน้นสีอะไรมากมายคือเขาจะไปเน้นขนตามากกว่าขนตาให้แบบฟูๆอ่าขนตาบนขนตาล่างแน่นๆแล้วก็เน้นขอบตาแน่นๆขอบตาให้มันดำๆหน่อยแต่ว่าก็อาจจะมีแบบว่าคัดเบ้าบ้างนิดนึงอะไรอย่างนี้อืมเราก็จะมาเริ่มกันเลยเราจะใช้เป็นตัวนี้ Naked ทู สีแรกที่จะใช้ที่เป็นสีเอ่อนี้เลย ก็จะทาเป็นเบสไปก่อน เสร็จแล้วจะใช้เป็นสีน้ำตาลอันนี้ สีน้ำตาลในด้าน ก็จะทาไปตรงบริเวณเบ้า จะทาเลยมาที่ขอบตาล่างด้วย แต่ว่าขอบตาล่างเนี่ยทาแค่ครึ่งตา เสร็จแล้วเราจะใช้สีดำ ก็ใช้ในปริมาณที่ไม่มากลงบริเวณ หางตาให้หางตาดูลึกลงนิดนึงให้เข้มขึ้นหน่อยนึง แล้วก็ลงที่ตาล่างด้วย แล้วก็เกลี่ยให้ฟงๆนิดนึง พอเสร็จแล้วเราจะใช้สีอ่อนทำการคลีนใต้คิ้วนิดหนึ่งจะผสมนิดหนึ่งอ่ะระหว่างสองสีนี้นี่จะเป็นเนื้อด้านนี่จะเป็นเนื้อมีวิงวิงหน่อย เสร็จแล้วเห็นขอบตาตรง waterline กันนิดหนึ่งก็จะใช้เป็นดินสอสีดำอันนี้จะเป็นของจอร์ดาน่า ก็เขียนมาแต่ว่าจะไม่เขียนถึงหัวตาหัวตาจะเว้นไว้นิดนึง โอเค เสร็จแล้วต่อมาเขียน liner กันเนาะอันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นของ Mistine รุ่น รุ่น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 ที่พลอยเป็นพรีเซนเตอร์อ่ะเออ นั่นสี black เนี่ยใช้ดีมากชอบมากบอกเลย แต่นี้เดี๋ยวเราจะเขียนให้มันวิงห่างออกไปนิดนึง ก็ไม่นิดนะ ซึ่งส่วนใหญ่ที่เราดูเขาแต่งเนี่ยคือเขาจะเน้น liner เส้น liner แล้วก็จะแบบวิงหางอ่ะให้หางแบบว่าดูมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออตาก็จะดูโตขึ้น โอเค liner เสร็จแล้วต่อมาเดี๋ยวเราจะไปติดขนตาบนแล้วก็ติดขนตาล่าง ขอตัวแวบหนึ่งนะ โอเคขนตาปลอมมาแล้วบนล่างสะพรึงไหมเออขนตาปลอมแบบ ยาวมาก จะถึงคิ้วแล้วเนี่ยแก <laughs> เป็นขนตาของยี่ห้อบอกต่อเบอร์ศูนย์สี่เจ็ดข้างบนนะเบอร์ศูนย์สี่เจ็ดติดหนึ่งอันหรือว่าครึ่งส่วนขนตาล่างก็ของบอกต่อเหมือนกันเบอร์ วาย สามสิบเจ็ด อ่า ก็ตัดเป็นช่อๆแล้วก็ติดแบบนี้ เสร็จแล้วต่อมาเราจะมาฟาดหัวตาวิงวิงกันนิดนึงดีกว่าเพราะว่าพริตตี้เนี่ยที่เราดูเขานะเขาจะค่อนข้างนิยมที่จะเขียนหัวตาตรงนี้ ให้มันแบบว่าขาวๆวิงวิงกันเยอะมากเราก็ใช้เป็นตัวนี้ อ่าของ อี ทู ดี ที่เป็นสีขาววิงวิงแบบนี้มาทาบริเวณหัวตาของเรา โอเคเป็นไงตาวิงมาวิงวิงเวอร์วิงสะพรึงมากโอเคต่อมาเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการสร้างดั้งกันนิดหนึ่งนี่เป็นของเคสนี่จะเป็นที่เขียนคิ้วแต่ว่าเราชอบเอามาทำการสร้างดั้งเพราะว่ามันเจ๋งมากเราก็จะใช้กับนี่แหละ ที่เขาแถมมาให้เนี่ยแหละ สองสีนี่อ่า สมกันเราก็จะทำการวาดดั้ง อ่าโอเคส่วนต่อไปที่เราจะแต่งนั้นก็จะเป็นแก้มซึ่งการทำแก้มทาแก้มแบบพริตตี้นั้นคือส่วนมากที่เราเห็นจะเป็นสีชมพูแล้วก็เลเวล เลเวลความเข้มของแก้มคือแบบว่าเต็มสิบให้สักแปดเก้าคือแก้มแบบแก้มแน่นมากแก้มสีชมพูแบบแน่นมากๆเราก็จะทำแบบนั้นกันซึ่งตัวแรกที่เราใช้ก็เป็นอันนี้ นี่เป็นของ Topshop แต่ว่าจะเป็น blush แบบเป็นเนื้อครีม นะชมพู ก็ใช้แบบนี้ แต่เวลาเวลาเราเห็นเขาปัดเขาจะบอกว่า ปัดมาบอกว่าหน้าแก้มแบบเต็มมาแน่นนะก็จะทำแบบนั้นนะ บลัชแบบครีมเสร็จแล้วต่อมาเราจะใช้เป็นบลัชแบบฝุ่นที่เป็นของ Intuit อันนี้อ่าสีชมพู แหววๆแบบนี้อันนี้จะเป็นเบอร์ศูนย์สาม Induce Induce อะไรก็ไม่รู้อะเบอร์ศูนย์สามอะนะ เสร็จแล้วต่อมาเราก็จะทาปากสุดท้ายแล้วคือวิธีการทาปากแบบพริตตี้ที่เราเห็นแบบว่าเออเป็น signature ในการแต่งหน้าพริตตี้นะที่เห็นบ่อยๆคือเขาจะทาปากแบบว่าข้างในจะลง tint ก่อนให้แดงๆเหมือนอ้ำอ่ะเออแบบคล้ายๆปากแบบอ้ำอ่ะเราออกใช่ป่ะเราก็ทำแบบนั้นซึ่งสีที่เราจะใช้ก็เป็นอันนี้ เอ่อ Dear Darling Tint ของ อี ทู ดี อุ้ย ติดฟัน <laughs> เฮ้ยฟันแดงแก ดูประหลาด ต่อมาเราก็จะใช้เป็นตัวนี้ของ Intuit ที่เป็นสีชมพูแบบนี้ ที่จะเป็นสีเอ่อ Carnation เอส เอช ศูนย์ ห้า Carnation อ่าได้แล้วประมาณนี้โอเค ยังไงบ้างเสร็จข้างหน้าแล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่วิกแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันว่าเป็นยังไงแป๊บหนึ่งแป๊บ ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วก็ประมาณนี้เนาะ แน่นมาก <laughs> ตาแน่นขนตาแน่นแก้มแน่นปากอืมเนาะแล้วก็สำหรับใครที่อยากดูคลิปของจ้าโอกับนัตตี้เดี๋ยวคลิกได้เลยคลิกที่รูปนางปรึ้งตรงนี้คลิกเลยเออ เนาะก็สำหรับคลิปเราก็จบกันไปเพียงเท่านี้ก่อน สำหรับคลิปหน้ามีอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมแล้วก็กด subscribe YouTube ของเราด้วยแล้วก็ Facebook Page ด้วยเพื่อการรับข่าวสารที่รวดเร็วยิ่งขึ้นนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย